วู้นี่คือขี้ของลุงที่ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ ลุงแกกินน้ำมันมะกอกนะครับแล้วก็ดีท็อกออกมาโอ้โหขี้มันเยอะมากนะครับ ตอนที่ดีท็อกอยู่นะครับเราอยู่ห้องข้างๆกันผมบอกลุงอย่าเพิ่งทิ้งนะขอถ่ายวิดีโอดูหน่อยเพราะผมอยากรู้นะครับว่าคนเป็นมะเร็งเวลาดีท็อกออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมอยากรู้ว่าที่มันเป็นก้อนๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับก็เลยเอาไม้เขี่ยดูครับ นี่คือลุงที่เป็นเจ้าของอุจจาระเมื่อกี้นะครับดูภายนอกปกติมากนะครับดูไม่เหมือนคนป่วยเลยพวกเราเรียกลุงกาแฟนะครับเพราะลุงติดกาแฟมาก เดี๋ยวลุงจะขออนุญาตสัมภาษณ์ลุงหน่อย ลุงชื่ออะไรครับ
อ่าร้อยโทประสบตรุวันครับ
ลุงประสบเนาะ
ครับ
อ่าลุงเป็นอะไรเอ่ย
อ่าเป็นมะเร็งลำหมอบอกว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่
อืมเป็นมาได้ประมาณ
เป็นมาได้เกือบปีแล้ว
เกือบปีแล้วเนาะ
ครับเกือบปีแล้ว
อ่า ทำไมเราไม่เข้ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลปกติ
อ่าที่เราไม่รักษาโรงพยาบาลปกติเพราะว่าหนึ่งเรายังมี มีความสามารถที่จะเดินไปเดินมาได้อยู่ยังไม่อยากเป็นคนป่วย เราน่าจะเลือกวิธีรักษาที่สามารถประกอบอาชีพไปได้ด้วยดีกว่าจะไปเป็นคนป่วยติดเตียงอยู่
อ๋อ ครับ
แล้วอีกอย่างก็รักษาโรงพยาบาลปกติเราก็ไม่มั่นใจว่าเมื่อผ่าตัดมาแล้วไม่รู้ว่าเราจะแข็งแรงขึ้นไหม มันก็อัตราเสี่ยงมันก็เยอะเหมือนกันครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็ก็เลยต้องมาเลือกแพทย์ทางเลือก
อ๋อ แล้วลุงมาดีท็อกแล้วก็ล้างพิษตับด้วยน้ำมันมะกอกนี่กี่ครั้งละ
อ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามเนาะ
ครับครั้งที่สาม
อ๋อแล้วก็เห็นอุจจาระที่เราขับถ่ายออกมาแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ รู้สึกว่ามันเออก็สบายใจขึ้นเพราะว่าไปให้ให้อ่าทางคุณหมอท่านดูท่านบอกว่าโอเคก็ออกมาเยอะนะดีนะ
อ่า อ่าอ่า
อ่ามันออกมาก็ แสดงเพิ่นก็บอกว่ามันเป็นเป็นไปในทิศทางที่ดี
อ่าอ่ายิ่งออกมามากเท่าไหร่ยิ่งดี
อ่าครับมันครับ ครับครับมันขับออกมาได้ดี
อ่า
ก็เลยมั่นใจว่ามาถูกทางอยู่
แล้วก็ อ่าโอเคครับลุงยังหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสได้ปกติเนาะ
ครับครับ ครับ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 ขอบคุณครับ
ไม่เหมือนคนป่วยจริงๆนะลุงนะ อ่า อ่าแล้วลุงอ่ามีกิจวัตรประจำวันทำอะไรบ้างทุกวันนี้
ทำสวนครับเป็นชอบทำสวนอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติ
อืม
เป็นเป็นคนที่รักธรรมชาติมากครับ
อืม
คือไม่ชอบการทำลายต้นไม้ไม่ชอบชอบปลูกปลูกอะไรก็ได้ขอให้มันขึ้นเป็นต้นสีเขียว
อืม อืม
แล้วเราก็จะมีความสุขกับการได้ปลูกได้ทำตรงนั้นครับ
ครับ
ถึงเราเราไม่ได้ขายแต่เราแจกคนอื่นกินเราก็มีความสุข
อืม
ขายได้ขาย ขายไม่ได้เราก็แจกนะ
อืมเห็นบอกปั่นจักรยานเป็น
ปั่นครับปั่น
ร้อยกิโลเลย
ครับเป็นช่วงยานเป็นร้อยครับเป็นร้อย
อ๋อ
ปั่นจากอำเภอพนาไปถึงโขงเจียมระยะทางเก้าสิบกิโล
โอ
เราไปกินข้าวเที่ยงที่โน่น
้ โอ้
ปั่นครับปั่นออกแต่ตีสี่นี่แหละไปอย่าง
ในขณะที่ป่วยเป็นมะเร็งนี่นะ
นะในครับครับในขณะที่ร่างกายที่ป่วยแหละ อ่า
อ๋อสุดยอดมาก
ครับครับก็ไม่มีปัญหาอะไรกับการ
อ่าแล้วก็ทุกวันนี้ก็ทำไร่ทำสวนได้ปกติ
ทุกวันนี้ครับทำได้ทำสวนปกติจากแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
อ่า อ่า
ครับไม่
แล้วแล้วการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่มีทุกวันไหมเป็นยังไงบ้างอาการ
ไม่ ก็ อาจจะปวดท้องทุกวัน
ปวดท้องทุกวันเลยทุกขณะเลยใช่ไหมหรือว่าไง
ปวดท้องทุกวัน ปวดปวดทุกขณะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใส่ใจว่ามันปวด แล้วก็ทำงานเพลินๆไปมันจะมีความรู้สึกว่าทรมานอยู่นิดหนึ่งคือตอนนอนมันไม่มีอะไรทำมันเห็นว่ามันรู้สึกว่ามันก็จะมารบกวนตึงนิดตึงนิดอยู่
อ๋อ อ่า อืมอืม
ครับครับ ครับจะเป็น
ก็ยังทนได้เนอะลุงเนาะ
การทนทนได้ปวดปวดอยู่ในระดับที่ทนได้ไม่ใช่ว่าปวดแบบ แบบนั่นเลยครับ
เจ็บปวดแบบทรมานมากนะไม่ใช่
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ถึงขนาดนั้น
มันมันมันก็ทรมานแหละแต่มันทรมานพอทนได้
ครับครับอ่าแต่ ครับครับแต่มันพอทนได้ ครับครับ
และลุงมีคำแนะนำที่จะให้คนที่เขาป่วยเป็นมะเร็งยังไงบ้างหรืออ่าคนที่มีชีวิตปกติด้วยเนี่ยควรจะดูแลตัวเองยังไง
คำแนะนำผมคือหนึ่งการออกกำลังกาย
อ่า
สอง การ อยู่กับธรรมชาติทำตัวให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด
อ่า
อ่าบางอย่างเราก็ต้อง ต้องปล่อยวาง
อ่า
ปล่อยวางหมายความว่ามันเมื่อถึงเวลามันมันจะเป็นอะไรก็เป็นเราอย่าไปใส่ใจมันมากเกินไป
อ่า อ่า
ถ้าเราไปคิดกังวลมันว่าตัวเองป่วยเป็นนั่นป่วยเป็นนี่มันก็จะทำให้เราป่วยไปเรื่อยๆป่วยไปเรื่อยๆจน ท้อแท้ขึ้นมาเองครับขาดกำลังใจนี่ครับก็ประมาณนี้
อ่า แล้วแล้วเรื่องการกินล่ะ แล้วเรื่องการ
เรื่องการกินก็ ก็กินอาหารพยายามควบคุมอาหารเพราะว่าผมนี่ป่วยมาจากการกิน
อ่า อ่า
ผมยอมรับว่าผมป่วยมาจากการกินเพราะว่าเมื่อก่อนผมจะกินสเต็กกินไก่ เค เอฟ ซี กินชาบูกิน อะไรอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดทั้งหมดครับ
เออเออ
ชีวิตสามสิบปีอยู่ในครอบครัวไม่เคยมีครัวในในบ้าน
โอ้
กินที่ร้านอาหารหมดครับ
อืม
ร้านอาหารในในจังหวัดนี่แทบจะว่ารู้จักทุกทุกร้านเนี่ย
อ่าอ่า
ร้านดังๆเราสั่งกินได้หมดฮะหรือสั่งไปกินที่บ้านอย่างนี้ครับ
อ่า โอ้
สรุปแล้วคือเกิดจากการกินไม่ไม่ใช่เกิดจากอื่นแน่นอนครับ
อ่านั่นน่ะสิดูลุงแข็งแรงนะออกกำลังกายก็
ครับ ครับครับ
ก็แข็งแรงมาก
และและผมเป็นนักกีฬาเป็นเป็นครูสอนเทนนิสของจังหวัดอุบล
เออ โอ้
สอนกีฬาครับ
เออเนี่ยเป็นทั้งนักกีฬาเป็นทั้งทหาร
กำลัง ครับครับ
ร่างกายกำยำแข็งแรง
ครับ ครับครับ
แล้วแต่ป่วยเป็นมะเร็งอ่ะคิดดูดิเออ
ครับครับนั่นนั่นแหละแล้วของดิบไม่เคยกินฮะไม่เคยกินของดิบตั้งแต่รู้จักเลยฮะแม้กระทั่งเนื้อดิบปลาดิบอะไรที่เป็น
อืม อืม
แม้แต่ลาบเป็ดที่เขาบอกว่าเลือดที่ลวกสุกแล้วผมก็ไม่กินถ้าไม่เอาไปคั่วมาก่อน
อืมอืมอืม
ผมจะเป็นอย่างนั้นของดิบไม่แตะเลยฮะไม่ไม่แตะเลยต้องสุก
เดี๋ยวนะ ขนาดนั้นก็ยัง
หอยหอยแครงก็ต้องย่างให้สุกถ้าเธอมีเลือดอยู่แสดงว่าไม่สุก
อ่าอ่า
เนี่ยมันก็ยังเป็นครับเนี่ย
นี่ขนาดระวังตัวขนาดนี้เนาะเออ
ใช่ครับเกิดจากฟาสต์ฟู้ดอาหารฟาสต์ฟู้ดครับ
โอเคขอบคุณมากครับลุง
ครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ